ครับเรียนท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้โรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ ก็ได้ดำเนินการ ในส่วนของการประกาศผลการเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาในภาคเรียนที่ 2 เนี่ย ก็ต้องขอบใจนักเรียนทุกคน ที่ได้ดูแลโรงเรียนแล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับโรงเรียน ในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรม แล้วก็เรื่องทางด้านกิจการงานต่างๆที่นักเรียนได้รับมอบหมาย ก็ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจครับที่นักเรียนได้ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญตลอดจนลงไม้ลงมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้ก็ต้องสื่อสาร ไปถึงท่านผู้ปกครองครับว่าท่านก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนดูแล บุตรหลานของท่าน ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ จนกระทั่งว่าประสบความสำเร็จไปในระดับที่น่าพึงพอใจ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ย เราก็จะมีหลักอยู่ 2-3 ประการที่สำคัญ ประการที่สำคัญ ก็คือเรื่องของหัวใจของการศึกษา ก็คือเรื่องของสรรพกิจวิทยาหรือศาสตร์ทางด้านวิชาการที่ใน8กลุ่มสาระแล้วก็1กลุ่มพัฒนาผู้เรียน ได้ดำเนินการให้กับผู้เรียน อันตรงนั้นเป็นหัวใจที่นักเรียนจะต้องได้รับการเรียนรู้และก็ได้รับการพัฒนาตลอดจนตัดสินผลการเรียนที่จะนักเรียนจะได้ทราบในลำดับต่อไป ส่วนที่2ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของรากแก้วหรือเรื่องของระเบียบวินัย ที่จะต้องส่งผลให้กับนักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ทั้งสองส่วนทั้งหัวใจและทั้งส่วนของรากแก้วเนี่ยที่ครูบอกว่ารากแก้วก็คือว่าการมั่นคงความยั่งยืนเหมือนต้นไม้ครับมันหยั่งรากลึกกว้างขวางแผ่ไพศาลได้มากไปเท่าไหร่ต้นไม้ก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงเท่านั้น เรื่องของสรรพกิจวิทยาที่คุณครูได้สั่งสอนอบรมก็เช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องของการติดอาวุธทางปัญญาให้กับนักเรียน ทั้งสองส่วนก็จึงมีความสำคัญที่ไม่แพ้กันซึ่งโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์โดยคณะครูทุกคน ได้ช่วยกัน ดูแลรังสรรค์งานให้กับนักเรียนนะครับ ทั้งส่วนนี้ จึงเป็นส่วนที่ผอ.เองก็มีความภาคภูมิใจที่สามารถจะสร้างสรรค์ปั้นแต่งให้กับนักเรียน ได้เป็นคนที่ มีองค์ความรู้ นะครับแล้วก็จะมีความรู้ในหลากหลายศาสตร์ หลากหลายวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในทางด้านวิชาการ ความรู้ในทางด้าน วิชาชีพ ความรู้ในทางด้านวิชาชีวิต คือให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายทั้งอารมณ์ทั้งสังคมและก็สติปัญญา แต่ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะต้องมีการวัดมีการประเมินผลในการจัดการเรียนรู้ เหมือนกับเราทำนาทำสวนทำไร่ วันนี้นักเรียนก็ได้ทราบ ในลำดับต่อไปว่า นักเรียนจะได้ผลผลิตสักกี่มากน้อยได้กี่ ถังต่อไร่ถ้าเป็นข้าวสารถ้าเป็นสวนปาล์มก็ได้กี่ตันได้กี่กิโลต่อไร่ต่อปี วันนี้ก็เจกเช่นเดียวกันนักเรียนก็ได้รู้ว่านักเรียนได้ผลการเรียน 1 2 3 4แม้แต่กระทั่งนักเรียนบางคนที่มีปัญหาก็ได้รับทราบแนวทางว่านักเรียนมีปัญหาในการติดศูนย์ติดรอติดมศเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไรแต่ก็เป็นที่น่าภูมิใจครับว่าภาคเรียนนี้ นักเรียนมีผลการเรียนที่เป็นศูนย์รมศนั้นลดลงจากภาคเรียนที่แล้ว นะครับ ภาคเรียนที่แล้วเนี่ยก็มีจำนวนประมาณ212คน ปีนี้ก็ลดลง179คน เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลดลงไปประมาณ 16% ก็เข้าใจว่า 16% ที่ยังมีปัญหาดังกล่าวก็จะได้ เป็นแนวทางเดี๋ยวท่านรองเด่น นวลปานก็จะได้มาชี้แจงกับนักเรียนว่านักเรียนจะต้องมีมาตรการในการแก้ไขอย่างไรบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่านักเรียนจะมีปัญหาในทางด้านการเรียนบ้างตามสมควรเพราะว่านักเรียนนั้นมีความหลากหลาย ในหลายมิติของแต่ละคนเพราะแต่ละคนนั้นจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะทางด้านวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคมและก็ทางด้านสติปัญญาหรือความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจหรือความแตกต่างทางด้านครอบครัวมันมีความแตกต่างกันทุกคนจะให้มาได้ทุกคนเหมือนกันนั่นก็คงจะยาก แต่ถ้าว่าเราอย่างน้อยที่สุดก็เราจะได้ดูแล ช่วยเหลือกันในส่วนของการจัดการเรียนรู้ จะเรียนกับท่านผู้ปกครองที่เคารพครับว่า โรงเรียนของเราก็คือโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์นั้นน่ะ เรา จะเดินทางจะทำกิจการงานต่างๆไปพร้อมกันในหลายกิจกรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการแนวทางของวิชาชีพและหรือวิชาชีวิตอะไรก็ตามเราดำเนินการไปพร้อมกันในหลากหลายมิติ นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถจะแยกส่วนได้ว่าต้องทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้หลังทำ1 2 3 4 แล้วค่อยทำอย่างโน้นมันไม่ได้ครับเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะบูรณาการทางด้านต่างๆให้กับนักเรียนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตรงนี้แปลอย่างนี้ครับว่านักเรียนบางคนนักเรียนหลายคนเขาเก่งทางด้านวิชาการก็จัดให้เขาไปเรียนวิชาการครับบางคนเก่งทางด้านวิชาชีพก็ไปโรงเรียนก็ไปทำ MOU กับวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดตรังอย่างนี้เป็นต้นก็นักเรียนก็ได้ไปเรียน ในหลากหลายในวิชาชีพที่ตนเองต้องการ นะครับแล้วก็นักเรียนบางคนที่อาจจะมีสติปัญญาที่ค่อนข้างจะเกิดปัญหาเรียกกันว่านักเรียนพิเศษเรียนร่วมเนี่ยนะครับเราไม่ทิ้งเลยครับเราดูแลนักเรียนกลุ่มนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่งนักเรียนกลุ่มนี้ก็ไปแข่งขันในงานศิลปกรรมด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราไปพร้อมๆกันเพราะว่าทุกคนคือลูกของเรา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่ย่อมจะรู้ดีครับว่าเราจะไม่ทิ้งลูกให้ลูกมีปัญหาแต่เราจะช่วยเหลือดูแลลูกๆของเราโรงเรียนก็เจกเช่นเดียวกันเมื่อผู้ปกครองท่านให้ความสำคัญลูกหลานของท่านเป็นแก้วตาดวงใจของท่านจริงๆ ท่านส่งมาให้กับเราเราก็ยินดีที่จะดูแลอย่างเต็มกำลังเต็มหน้าที่เต็มเวลาเต็มหลักสูตรเต็มความรู้ความสามารถอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็ในนามของโรงเรียน รัตนานุประดิษฐ์อนุสรณ์ผมเองปวมนัสพิพัฒน์ท่านรองทั้งสองท่านตลอดคุณครูและบุคลากรทุกท่านก็ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนที่ช่วยกันดูแลโรงเรียนขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ช่วยกันดูแลสนับสนุนโรงเรียนและผมขอให้คำมั่นกับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนครับว่าโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์จะต้องพัฒนาอย่างวัฒนาสถาพรและเป็นที่พึ่งที่พิงที่อิงที่หนุนให้กับนักเรียนให้กับผู้ปกครองในสิ่งต่างๆได้โดยเฉพาะตัวผมเอง ผมเข้าถึงง่ายครับพูดง่ายแล้วก็พร้อมที่จะร่วมเดินทางไปกับท่านและร่วมที่จะแก้ปัญหาบุตรหลานของท่านท่านมีปัญหาท่านคุยกับผมท่านคุยกับครูเรามีเวลาตลอดนะครับการสื่อสารมีหลายแนวทางเพราะฉะนั้น ลูกหลานของท่านจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันไม่ใช่อยู่ที่ตัวนักเรียนอย่างเดียวครับมันอยู่ที่ตัวของท่านผู้ปกครองที่จะร่วมกันสนับสนุนแต่ผมเองในนามของโรงเรียนก็จะบอกว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มกำลังแล้วก็ จะดูแลจนกระทั่งว่าส่งบุตรหลานของท่านจนถึงอีกฟากฝั่งให้ได้ก็คือเหมือนกับเรือจ้างนะครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะครับปีนี้นักเรียนได้เรียนต่ออุดมศึกษามากมายหลายคนปีหน้าปีต่อไปก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับ โอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้นักเรียนและก็ท่านผู้ปกครอง ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดอะไรได้ดังความสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจจากผมปอมนัสและก็คณะครูบุคลากรโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ทุกท่านครับด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเรียนผู้ปกครองนะครับ ในวันนี้ผม นายเด่นนวลปาน รองผู้อำนวยการนะครับ ของโรงเรียนมาพบปะกับท่านผู้ปกครองนะครับมีเรื่องที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลการเรียนและการเรียนของนักเรียนนะครับทุกระดับชั้น นะครับวันนี้ หลังจากที่ได้ฟังท่านผู้อำนวยการ ได้พูดคุยพบปะ ผมก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลการเรียนที่ลูกๆของท่านนะครับได้รับผลการเรียนไปและทำความเข้าใจว่าเด็กที่ไม่มีปัญหาต้องทำอย่างไรส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องการเรียนต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนเรายึดตามระเบียบของการวัดและประเมินผลโดยตามหลักสูตรเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับจากผลที่เราติดตามตลอดเวลา ของการเรียนตลอดปีการศึกษา ทำให้มีผลที่เกิดขึ้นก็คือซ้ำชั้นเรียนนะครับมีนักเรียนเรียนซ้ำนะครับต้องประจำซ้ำชั้นเรียนมากขึ้นจำนวน5คนนะครับโดยมีเงื่อนไขของการวัดประเมินผลนะครับคือซ้ำชั้นเนี่ยหนึ่งก็คือมีผลการเรียนเฉลี่ยในปีการศึกษาต่ำกว่า 1.0 และมีแนวโน้มจะเป็นปัญหาต่อการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น 2. ผู้เรียนมีผลการเรียนศูนย์รมศ เกินครึ่งหนึ่งของรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนในปีการศึกษานั้นนะครับอันนี้ก็มีอยู่ประมาณ5คนนะครับสำหรับกลุ่มนี้หลังจากประชุมเสร็จขอเชิญพบผู้ปกครองและนักเรียนที่กลุ่มงานวิชาการนะครับหลังจากที่พบปะกับครูประจำชั้นเสร็จทีนี้ในส่วนของ ที่2ก็คือคนที่มีผลการเรียนปกติวันนี้รับ ผลการเรียนเสร็จแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ทันทีนะครับส่วนนักเรียนที่มีผลการเรียน ศูนย์รมศและมผ นักเรียนจะต้องรับใบคำร้องจากคุณครูที่ปรึกษานะครับและก็ มารับงานที่ครูประจำวิชา นะครับเดี๋ยวเราจะบอกขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้จากภาคเรียนที่1มีนักเรียนติดศูนย์รมศอยู่212คนในภาคเรียนที่2มีทั้งหมด179คน เพราะนั้นมีอัตราส่วนที่ลดลง 16% นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะครับ ทีนี้สำหรับการที่จะมาติดต่อแก้ศูนย์รมศ ของนักเรียนกลุ่มที่ ต้องแก้ไข ก็จะต้องแต่งกายชุดนักเรียนให้เรียบร้อยในการเข้ามาติดต่อนะครับหมายความผู้ปกครองจะต้องทำความเข้าใจและดูแลในส่วนนี้นะครับมาให้นักเรียนมาติดต่อแล้วก็ ทำตามขั้นตอนนะครับตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 มีนาคมนี่คือการแก้ตัวครั้งที่1นะครับแล้วก็ประกาศผลของครั้งที่1ก่อนก็คือวันที่ 25 มีนาคมนะครับใครไม่ผ่านยังไม่เสร็จสิ้น ก็จะต้องซ่อมเป็นครั้งที่2ให้มาสอบวันที่ 26 ถึง 28 มีนาคม นะครับแล้วก็จะประกาศผลวันที่ 28 ถือว่าแก้ศูนย์รมศ.เสร็จสิ้นตามระเบียบของการวัดและประเมินผลเป็นจำนวน2ครั้งนะครับแล้วก็จะประกาศผลเรียนซ้ำ นะครับก็คือหลังจากแก้2ครั้งแล้วนักเรียนยังไม่ผ่านอีกก็จะให้เรียนซ้ำนะครับแล้วก็จะต้องประชุมผู้ปกครองสำหรับนักเรียนที่ถูกแจ้งว่าต้องเรียนซ้ำในวันที่ 31 มีนาคมนะครับอันนี้มาประชุมเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและก็ ให้งาน วิธีการแก้นะครับแล้วก็ส่งผลการเรียนซ้ำสำหรับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับแล้วก็โรงเรียนจะเปิดเทอมวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีขั้นตอนในการแก้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และก็เรียนซ้ำในช่วงปิดเทอมแล้วก็รับงานและส่งงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนแก้ไม่ได้ทำตามระเบียบของขั้นตอนของการวัดและประเมินผลนักเรียนก็จะเป็นซ้ำชั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่นะครับในส่วนนี้ให้มากนะครับแล้วก็ขั้นตอนนะครับในส่วนของการแก้ผลการเรียน ตั้งแต่วันที่ 21 นะครับ1นะครับนักเรียนต้องมาถึงโรงเรียนก่อน 8:30 น.นะครับของทุกวันแต่งกายชุดนักเรียนเรียบร้อยและก็มาลงชื่อครับลงทะเบียนที่กลุ่มงานวิชาการ นะครับเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองย้ำเตือนเรื่องเวลานักเรียนจะต้องมาถึงโรงเรียนก่อน 8:30 น.นะครับนักเรียนก็ลงทะเบียนเสร็จให้นักเรียนไปที่ห้องเรียนที่กำหนดเพื่อแก้ผลการเรียนนะครับโดยจะมีการลงทะเบียน อีกครั้งหนึ่งที่ห้องเรียนของทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะลงทะเบียนสองที่ก็คือที่ห้องวิชาการ1แล้วก็ไปที่ห้องเรียนที่กำหนดนะครับ3นักเรียนดำเนินการแก้ผลการเรียนตามงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จส่งงานที่คุณครูประจำวิชา แล้วก็ส่งผลแก้ผลการเรียนในใบคำร้องนะครับ แล้วก็นักเรียนนำแบบคำร้อง ไปยื่นต่อครูที่ปรึกษา นะครับแล้วให้ลงลายมือชื่อเพื่อรับทราบนะครับแล้วก็นักเรียนก็เอาผลการเรียนที่ผ่านแล้ว นำส่งคำร้องต่อกลุ่มงานวิชาการนะครับแล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็แก้ให้หมดครบทุกรายวิชาแล้วนักเรียนจะได้คูปองกลับบ้าน นะครับเพื่ออนุญาตให้กลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือกระบวนการและขั้นตอนนะครับของการแก้ผลการเรียนฝากย้ำผู้ปกครองนะครับให้นักเรียนมาแก้และก็มารับมาส่งตามที่กำหนดนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับขอฝากผู้ปกครองนะครับในเรื่องของช่วงปิดเทอมนะครับ ขอฝากเรื่องพฤติกรรมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินทาง อยากให้ดูแลเป็นพิเศษนะครับให้นักเรียนสวมหมวกกันน็อกขับรถ อย่างปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ 2ผู้ปกครองเฝ้าระวังการเกิดความรุนแรงเช่นทะเลาะวิวาทนะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดโดยเฉพาะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับอยากให้บุตรหลานและลูกๆของเราห่างไกลจากสิ่งเหล่านี้ขอให้ผู้ปกครองช่วยกันดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับและ 3ระวังเรื่องของการจมน้ำนะครับตรงนี้ในช่วงปิดเทอมนักเรียนจะมีสถิติเรื่องของการจมน้ำเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่ร่วมกับทางโรงเรียนในเรื่องการ ดูแลเรื่องพฤติกรรมและผลการเรียนนะครับตรงนี้ถ้ามีข้อสงสัยให้ติดต่อที่กลุ่มงานวิชาการนะครับผม สุดท้ายนะครับขอขอบคุณผู้ปกครอง ทุกท่านที่ให้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่พฤติกรรมและผลการเรียนของนักเรียนนะครับขอบคุณครับ